สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Infestation หรือเกม War Z นั่นเองนะ ส่วนวันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการฟาร์ม skill อย่างรวดเร็ว วิธีการฟาร์มอย่าง skill อย่างรวดเร็วอย่างแรกเลยนะฮะ ถ้าคุณมี ตังค์มีศรัทธาหน่อยก็อัดไปเลยครับผม สามร้อย บาทต่อเดือนพรีเมียมฮะ มันช่วยทำให้เมื่อไหร่ที่คุณฆ่าซอมบี้หนึ่งตัวคุณจะได้ อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบ เอ็กซ์ พี ซึ่งมันเท่ากับว่าเหมือนเราฆ่าคูณสองกันเลยทีเดียว ส่วนถ้าคุณอยากมีฮาเลมแบบนี้เยอะๆ มีพี่ๆน้องๆซอมบี้เป็นฮาเลมของคุณ ผมแนะนำว่าให้คุณมาที่ Airport Airport เป็นจุดฟาร์มซอมบี้ที่ดี แต่ว่าถ้าเราไม่มีรถเราจะต้องวิ่งหาที่สูงขึ้นนะฮะ ที่สูงพวกนี้สามารถทำให้เรารอดจากน้องๆซอมบี้ได้นะ รอดจากบีบี้บีบี้ได้ สามารถเดินเหยียบหัวพวกมันได้นะฮะ อุ้ย แต่พวกมันตบได้ แต่กูจะตาย แอะ ว้ายเลือดอยู่ตรงขาแล้ว น่ากลัวจุงเบยเติมเติมยาหน่อยอันนี้ตัวใหม่ผมนะ คือเพิ่ง เพิ่งแบบมาลงใหม่ๆสดๆเลยนะ สร้างตัวใหม่ๆสดๆร้อนๆยิงปืนล่อมันมานะ แล้วดูนะว่าซอมบี้บริเวณนี้สังเกตดูนะฮะลานโล่งๆกับโซนนี้มาอยู่ที่ผมหมดเลย ถามว่าทำไมลากได้เยอะขนาดนี้นะ คือเรามีรถรถหนึ่งคันเนี่ยลากกันเพลินเลยทีเดียว แล้วก็ยิงยิงยิงอัดเข้าไปฮะ ตัวหนึ่งยี่สิบยี่สิบยี่สิบโอ้โหแบบเพลินมากปับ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  เย็ดเป็ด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  เย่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 โยโยเย่เย่โยโยโยเย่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 โอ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 ้โหตายเกลื่อนฮะ แล้วลองคำนวณดูนะครับผมคือห้าตัวเนี่ยฮะเราฆ่าซอมบี้ห้าตัว ถ้าเป็นพรีเมียมนะพรีเมียมเนี่ยห้าตัวเราได้ ตังเอ้ยไม่ใช่สิ ได้ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยนะครับผม แล้วคิดดูว่าช่วงวินาทีสั้นๆที่ผมคิวไปเมื่อกี้ มีซอมบี้นอนกันเป็นศพขนาดนี้ น่าจะได้ราวๆกันกี่ตัววะลองนับดูสิ ผมว่าอย่างน้อยก็น่าจะประมาณ สามสิบสี่สิบตัว สามสิบสี่สิบตัวนะ ใส่ศูนย์ลงไปคูณสองนะฮะ โอ้โห เพลินเลย เป็นการฟาร์มซอมบี้ที่แบบเพลินมาก คืออยู่ถ้าถ้าเอาจริงๆนะ ถ้ามีรถนะ คือแบบว่าผมว่าประมาณวันหนึ่งอะตัน เต็มแน่นอนฮะ skill เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการลากให้ดูกันนะฮะ เออ ก่อนก่อนอื่นต้องเติมเลือดก่อน ว้ายอย่ามายุ่ง วิธีการวิธีการหลบซอมบี้วิ่งนะครับ มันมีวิธีอยู่ จับจังหวะให้ดีนะฮะ ตอนที่ซอมบี้จะมาถึงตัวเรา ก่อนที่มันจะกระโดดตะครุบ ตีมันให้โดนจังหวะนั้นฮะ แล้วเราก็จะรอดปลอดภัย อ่า อย่างแรกเลยนะฮะ ต้องติดเครื่องก่อน แล้วก็เบิ้ลเครื่อง ปุ้น ปุ้นอ่า แล้วก็ไป drift เราจะ drift กันประมาณรอบครึ่ง อ่า ไม่ต้องวนรอบใหญ่นะฮะ นี่ฮะ พยายามรวบรวมซอมบี้ที่มันอยู่เกะละเกิดละกะฮะ แล้วก็ drift ไปหนึ่งรอบอ่า จากนั้นเราก็จะกลับไปจุดที่เราจะหาที่สูง โอ้โอ้โห ชนตายห่าเลยนะฮะ อย่าไปขับชนมากนะฮะ มันทำให้รถเราพังได้นะ แน่ เยี่ยม ซอมบี้หนึ่งขโยงฮะ เราจะลากกันทีละหนึ่งกองนะครับผม บุนบุนบุนมาแล้ว มาแล้ว มาซิเฮ้ย เย้ อ๋อ โอ้โห หนึ่งชุดใหญ่ ชุดนี้ก็น่าราวๆยี่สิบสามสิบตัวนะฮะ ยี่สิบสามสิบตัว ใส่ศูนย์ลงไปนะฮะ สองร้อย อี เอ็กซ์ พี แล้วแหละ สองร้อย ถ้ามีพรีเมียมก็คูณกันไปอีก โอ้โห เพลินเลย ยิงรอบพวกมันก่อน โอ้โห มาอีกพริบเลย ไออยู่ไหนแล้วฮะ
กำลังดิสอยู่ครับ
วาย มันควร เดี๋ยวกูตาย ไม่มี skill ปั๊มยานะฮะ
ดิสไปดิสมาก็อยู่ฮิวแลนด์
สังเกตดูนะฮะว่าเราจะมีซอมบี้มาอีกหนึ่งกอง โอ้โหโคตรเพลินเลยนะฮะ นี่คือฮาเลมของผมเองนะ แม่งพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง เอามานี่สิไอ้หนู มาเร็วมาเร็ว เนื้ออันแสนหวานของพวกเจ้าอยู่ข้างหน้าแล้ว กัปตันอเมริกา โอ้ผมโคตรชอบตรงนี้เลยแม่ง สไตล์การแต่งตัวแม่งเจ๋งดีว่ะ เฮ้ย เข้ามาเร็ว แย่ เฮ้ย เข้ามาสิโว้ย เออ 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 โอ้โห คุณผู้ชมฮะ เพลินฮะ เพลิน เพลินเวอร์
ผมดิสคือกี่รอบกี่รอบก็ล็อกกี้อ่ะพี่
ทำไปจนกว่ากูจะเหนื่อย โอ้โห นี่ฮะ ฮาเลมเต็มเลยนะครับผม วิธีการยิงของผมนะ ถ้ามี C-Max หน่อย คือถ้าใคร hardcore หน่อย อยากได้ไวหน่อยก็แนะนำว่าให้ซื้อ C-Max เข้ามานะ ตกแม็กละประมาณ สอง บาทนะ สอง บาทไทย อีอี แล้วก็ยิงมันแบบนี้ฮะ ป๊อกปัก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  พยายามเล็งสูงๆหน่อยนะฮะ ป๊อกป๊อกป๊อกปักป๊อกปักป๊อกปัก แล้วพวกมันก็จะเดินตายกันนะฮะ ให้มันโดนหัวนั่นแหละ โอ้โห โอ้โห เพลินเวอร์ โอ้โห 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 ตายเกลื่อน ปุ้ง แย่ แล้วเราก็เก็บเงินนะฮะ ไม่ต้องห่วงว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม คุ้มแน่นอนฮะ นี่เลยฮะ โอ้โห มันเป็นการฟาร์มที่แบบ ฟินเวอร์ อ่า เก็บเงินฮะ เก็บเงิน ปั๊บ ในการฟาร์มผมแนะนำว่าอย่ามาตัวเปล่านะ ควรจะหาเซิร์ฟเวอร์โล่งๆ หรือหาเพื่อนมาด้วยนะ ช่วยกันฟาร์มได้ดีเลยอ่า drop น้ำด้วย ฟิน ฟินกันไป drop money drop bandage โอ้โห กล่องนี้นะ พอเราได้ชุดนี้เสร็จปุ๊บ ผมก็จะเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กขึ้นมา จริงๆไม่ต้องขึ้นหรอก แล้วแต่ว่าคุณจะตั้งตู้เซฟตรงไหน แต่ผมตั้งไว้ข้างบน อ่า ปั๊บ อันนี้ในตู้เซฟผมเอา C-Max มายัดเอาไว้นะ คือเอาไว้สำหรับยิงซอมบี้โดยเฉพาะ อ่า พอเราเสร็จปุ๊บ เราก็ลากกันต่อนะ ซอมบี้แป๊บเดียวมันก็เกิดแล้วเห็นไหมฮะ มันก็มาเรื่อยๆ แล้วเวลาเราได้เงินมันก็ได้ทีละร้อยกว่าร้อยกว่า ถ้าคนเติมพรีเมียมเนี่ยแป๊บเดียวฮะ ผมบอกได้เลยว่าฟินมาก เรามีตังค์เหลือใช้กันเลยทีเดียว ส่วนรถ รถมีให้ drop นะครับผมอยู่ใน airport นี่แหละ แต่ว่าแล้วแต่ดวงคุณหน่อยแล้วกัน มันจะอยู่ข้างในนี้ฮะ ตรงที่ผมเล็งอยู่จุดตรงนี้หนึ่งจุดนะฮะ แล้วก็ข้างหน้า ข้างหน้า หน้าทางเข้า airport เลยฮะ จะมีอีกหนึ่งจุด ก็แล้วแต่ดวงว่ามันจะมีหรือเปล่า ก็พยายามเดินไปเช็คทุกๆชั่วโมงแล้วกันนะ ประมาณนั้นแหละ ครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งเดินไปเช็คดูนะ รถก็จะ drop แต่ถ้า ถ้ารถยังอยู่ มีคนเอาไปใช้มันก็ไม่ drop นะ อันนี้ก็ต้องดูด้วย โอเคตามนั้นนะ ผมขอตัวทุกท่านไปฟาร์มกันต่อ ฮ่าฮ่าเย่ สำหรับคลิป video นี้พาทุกท่านมาเรียนรู้วิธีการฟาร์มอย่างรวดเร็วกันนะ ผมขอตัวทุกท่านไปฟาร์มต่อแล้วนะครับ สวัสดีครับ เจอกันต่อโอกาสหน้านะ